สวัสดีทุกคนจากช่อง BK Auto Garage วันนี้พาทุกคนมาพบกับที่สุดของเทคโนโลยีด้านยุทโธปกรณ์แห่งปี สองพันยี่สิบเก้า กับระบบอาวุธที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในวงการทหารทั่วโลก Four Star Missile อาวุธนำวิถีอัจฉริยะที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ยุคสมัยใหม่ที่ต้องการความแม่นยำ ความรวดเร็วและประสิทธิภาพที่สูงสุดเพื่อตอบสนองภารกิจทั้งเชิงรุกและเชิงรับของกองทัพในอนาคต Four Star Missile ได้รับการพัฒนาภายใต้แนวคิดใหม่ของสถาบันวิศวกรรมป้องกันประเทศที่ต้องการสร้างจรวดที่สามารถทำงานได้หลากหลาย สื่อสารได้อย่างรวดเร็วและเข้าถึงเป้าหมายได้แม่นยำในระดับเซนติเมตร ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายทางอากาศ ภาคพื้นหรือเป้าหมายเคลื่อนที่ความเร็วสูง ด้วยเทคโนโลยีที่ผสมผสานระหว่างระบบนำวิถีแบบไฮบริด เซ็นเซอร์หลายมิติ เอ ไอ ควบคุมการบินและหัวรบประสิทธิภาพสูงจึงกลายเป็นอาวุธที่หลายประเทศกำลังจับตามอง เริ่มจากจุดเด่นสำคัญที่สุดของ Four Star Missile คือระบบนำวิถีอัจฉริยะสี่โหมดที่ทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์ ทั้งระบบนำวิถีด้วยเรดาร์คลื่นมิลลิเมตร ระบบกล้องอินฟราเรดตรวจจับความร้อน ระบบ จี พี เอส ขั้นสูง และระบบนำวิถีด้วย เอ ไอ วิเคราะห์ตามลักษณะเป้าหมายเทคโนโลยีทั้ง สี่ ถูกออกแบบให้ทำงานซ้อนทับเพื่อรองรับสถานการณ์การรบที่ซับซ้อน เช่นสภาพอากาศเลวร้ายการรบกลางคืน และการรบที่มีการรบกวนสัญญาณรุนแรง ทำให้จรวดยังคงรักษาความแม่นยำสูงแม้ในสภาวะที่ยากที่สุด เมื่อออกจากแท่นยิง Four Star Missile สามารถเร่งความเร็วจากระดับศูนย์ไปสู่ความเร็วเหนือเสียงได้ภายในไม่กี่วินาที ด้วยระบบขับเคลื่อนแบบ stage คู่ที่รวมพลังของเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ ทำให้จรวดสามารถรักษาความเร็วสูงระดับ สี่จุดห้า มัคระหว่างการเข้าสู่เป้าหมาย และยังมีระบบควบคุมทิศทางแบบเวกเตอร์ด้วยปีก micro wing ที่ช่วยปรับมุมบิน ทำให้สามารถหลบหลีกระบบต่อต้านทางอากาศและเปลี่ยนทิศทางได้อย่างแม่นยำ ส่วนหัวรบนั้นถูกออกแบบให้มีสองรูปแบบขึ้นอยู่กับภารกิจได้แก่หัวรบเจาะเกราะประสิทธิภาพสูงสำหรับทำลายยานเกราะหนักหรือโครงสร้างเสริมกำลัง และหัวรบแบบแรงระเบิดกระจายเพื่อโจมตีพื้นที่รวมถึงเป้าหมายขนาดเล็กในบริเวณกว้าง หัวรบทั้งสองแบบสามารถเปลี่ยนได้ตามความต้องการของภารกิจที่แตกต่างกัน ความอัจฉริยะของ Four Star Missile ยังอยู่ที่ระบบสื่อสารสองทางระหว่างจรวดกับสถานีควบคุมภาคพื้นหรือเครื่องบินนำส่ง ทำให้ผู้ใช้งานสามารถปรับเป้าหมายใหม่ระหว่างการบิน หรือยกเลิกคำสั่งโจมตีได้ในกรณีที่จำเป็น เพิ่มความปลอดภัยต่อพลเรือนและลดความเสี่ยงในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงกระทันหัน ระบบนี้ยังช่วยให้จรวดสามารถรับข้อมูลใหม่แบบเรียลไทม์ เช่นตำแหน่งเป้าหมายเคลื่อนที่ความเร็วลักษณะภูมิประเทศทำให้การโจมตีมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยี เอ ไอ ที่ถูกฝังในตัวจรวดเป็นหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่ง โดย เอ ไอ สามารถประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์ทุกตัวในระดับมิลลิวินาทีวินาที วิเคราะห์รูปแบบการเคลื่อนไหวของเป้าหมาย และเลือกเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดในการเข้าถึงเป้าหมาย เอ ไอ ยังช่วยให้จรวดสามารถตัดสินใจหลบการรบกวนหรือสัญญาณลวงได้แบบอัตโนมัติ ลดโอกาสการถูกหลอกโดยระบบต่อต้านหรือเป้าลวงของฝ่ายตรงข้าม ด้านความคล่องตัวในการใช้งาน Four Star Missile สามารถติดตั้งได้กับหลายแพลตฟอร์ม ทั้งรถยิงภาคพื้นเรือรบเครื่องบินรบโดรนโจมตี หรือแม้แต่แท่นยิงแบบพกพาทำให้กองทัพสามารถเลือกใช้ตามสถานการณ์ได้อย่างยืดหยุ่น ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศแบบครบวงจร สำหรับสเปคหลักของ Four Star Missile นั้นเริ่มจากความยาวประมาณ สามจุดเก้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบสอง เซนติเมตร น้ำหนักรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม ระยะยิงไกลสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ในสภาพการรบแบบเปิดโล่ง และประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตร ในพื้นที่ยุทธวิธีที่มีการรบกวนสัญญาณสูง ความเร็วสูงสุดระดับ สี่จุดห้า มัคพร้อมความแม่นยำระดับ ซี อี พี ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า เมตร ซึ่งถือว่าแม่นยำอย่างน่าทึ่งเมื่อเทียบกับระบบรุ่นก่อน ระบบเปิดการยิงของ Four Star Missile ยังทำงานได้อย่างรวดเร็วใช้เวลาเตรียมพร้อมเพียงไม่กี่วินาที ทำให้เหมาะกับภารกิจที่ต้องการตอบสนองแบบฉับพลัน เช่นการต่อต้านโดรนฝูงใหญ่การรับมือเครื่องบินรบที่มาด้วยความเร็วสูง หรือการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ที่จำเป็นต้องทำลายทันที ในด้านการป้องกันการถูกรบกวน Four Star Missile มาพร้อมระบบป้องกันการรบกวนวิทยุแบบหลายชั้นและระบบเข้ารหัสสัญญาณขั้นสูง เอ ไอ วิเคราะห์รูปแบบการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์และปรับความถี่หรือเปลี่ยนโหมดนำวิถีทันที ทำให้จรวดยังคงทำงานได้แม้เจอกับการรบกวนสัญญาณอย่างหนัก ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากในสงครามยุคใหม่ที่อาวุธอิเล็กทรอนิกส์ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย ระบบความปลอดภัยภายในตัวจรวดก็ได้รับการพัฒนาอย่างมาก เช่นระบบตรวจสอบตัวเองที่ทำงานตลอดเวลา ทำให้จรวดสามารถยกเลิกการยิงหากตรวจพบความผิดปกติ ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบบล็อกความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลเพื่อป้องกันการใช้งานที่ไม่ได้รับอนุญาต อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ Four Star Missile ได้รับความสนใจอย่างมากคือการบำรุงรักษาที่ง่าย โดยใช้วัสดุที่มีความทนทานสูงและระบบที่สามารถตรวจสอบสถานะตนเอง ทำให้ค่าบำรุงรักษาลดลงและยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานขึ้น กองทัพจึงสามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่าในระยะยาว เมื่อนำไปใช้งานจริง Four Star Missile ให้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจทั้งการทดลองยิงในสภาพแวดล้อมจำลองและการทดสอบในสนามจริง การเข้าสู่เป้าหมายทำได้อย่างแม่นยำแม้เป้าหมายจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง หลายครั้งจรวดสามารถปรับเส้นทางเองโดยไม่ต้องอาศัยสัญญาณจากผู้ควบคุม ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพระดับสูงของระบบนี้ หากมองภาพรวม Four Star Missile ถือว่าเป็นอาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่ออนาคตอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นระบบนำวิถีหลายโหมด เอ ไอ อัจฉริยะความเร็วเหนือเสียงพลังหัวรบที่หลากหลาย หรือความสามารถในการรองรับหลายแพลตฟอร์ม ถือเป็นมาตรฐานใหม่ของจรวดยุคปี สองพันยี่สิบเก้า ที่หลายกองทัพต้องการมีไว้ประจำการ ช่อง BK Auto Garage หวังว่าการรีวิวครั้งนี้จะช่วยให้ผู้ชมทุกคนเข้าใจเทคโนโลยีและศักยภาพของ Four Star Missile ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธล้ำยุคในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ